ไปได้ Note ยี่สิบ มา Samsung Galaxy Note ยี่สิบ <laughs> ถอยมาใหม่ ก็เลยได้เรียนรู้วิธีการใช้งานมัน วันนี้เอาวิธีการในการบันทึกวิดีโอหน้าจอมือถือนะคะ Note ยี่สิบ เอามาร่วมแชร์นะคะ ขั้นตอนในการบันทึกวิดีโอหน้าจอมันก็มีวิธีการง่ายๆดังนี้ค่ะ เราก็เลื่อนลากสไลด์เลื่อนลงข้างล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วแตะอีกรอบนึงเลื่อนลงปึ๊บอีกรอบนะคะ มันก็จะมีเมนูหลักๆ เหล่านี้นะคะ เลื่อนมาก็จะมาหาเจอเมนูหลักตัวนี้ค่ะ ตัวบันทึกหน้าจอแตะปุ๊บลงไป มันจะมีการตั้งค่าเลือกให้เริ่มการบันทึกตัวบันทึกหน้าจอนะคะ จะมีแบบไม่มีเสียงมีเสียงมีเดีย เสียงมีเดียและไมโครโฟนนะ ไม่มีเสียงก็คือในการบันทึกหน้าจอวิดีโอตรงเนี้ยมันจะไม่บันทึกเสียงไปด้วย อันที่สองเสียงมีเดียก็คือเสียงที่เป็นมัลติมีเดียที่เล่นในมือถือของเรานะคะ มันก็จะบันทึกเฉพาะเฉพาะที่เล่นในมือถือนะคะ อันที่สามเป็นเสียงมีเดียและไมโครโฟนที่ลองเลือกตัวนี้เนาะ ก็จะบันทึกถ้าเราเปิด YouTube มันก็จะบันทึกเสียงที่เล่นแล้วก็เสียงข้างนอกด้วย เสียงข้างนอกในโทรศัพท์ก็คือเสียงผู้บรรยายนั่นเองนะคะ เอาลองมาดู ดิฉันเริ่มการบันทึกนะคะ โอเค เพื่อให้เห็นมันจะนับถอยหลังแบบนี้นะคะ เพื่อให้เห็นเสียงชัดเจน อ่า ตรงนี้มันจะมีเมนูเห็นไหมคะ มีเมนูให้เราใช้งาน เดี๋ยวลองลองเปิด YouTube กันดูก่อนเนาะ YouTube นะลองดูสักรายการหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนี่ เนี่ย เมนูมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้เราสามารถเลื่อนไปไว้ที่จุดไหนก็ได้ แล้วก็จะมีเมนูตรงนี้ค่ะ เป็นปากกา ปากกานี้เอาไว้เขียนบรรยายในการจับหน้าจอวิดีโอ มันก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะ สีน้ำเงินก็ได้ เห็นไหมคะ ยังไม่เอาก็ย้อนกลับ ต่อไปมีเมนูที่สอง อันนี้มันจะเป็นหน้าจอผู้บรรยายด้วยนะคะ อ่า หน้าจอผู้บรรยายเราก็ลากไปไว้ตรงไหนก็ได้ เห็นไหมคะ โอเค อันที่สามก็เป็นเมนู pause แล้วก็เมนู เมนู pause แล้วก็เมนู stop อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ลองดูเนาะ ลองสมมติว่าเราบันทึกเสร็จแล้วล่ะ กด อ่ะ เสร็จแล้ว จะมาดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ เลื่อนลงข้างล่างเลย ตึบๆ อยู่ที่นี่ค่ะ บันทึกวิดีโอแล้ว ตัวนี้นะคะ แตะปุ๊บ
โอเคเพื่อให้เห็นมันจะนับถอยหลังแบบนี้นะคะ
วิดีโอ
เพื่อให้เห็นเสียงชัดเจนอ่าตรงนี้มันจะมีเมนูเห็นไหมคะ
อ่ะวิดีโอเริ่มเล่นแล้วค่ะ
มีเมนูให้เราใช้งาน เดี๋ยวลองลองเปิด YouTube กันดูก่อนเนาะ YouTube
เห็นไหมคะ วิดีโอมันก็ที่เราบันทึกเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเริ่มเล่นนะ ง่ายๆเลย
เลื่อนไปไว้ที่จุดไหนก็ได้ แล้วก็จะ มีเมนูตรงนี้ค่ะ
Stop อ่ะ ทีนี้ไฟล์วิดีโอเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดไปดูรอบหลังนะคะ มันอยู่ที่ไหน มันก็จะอยู่ที่ อ่า คุณมาที่นี่ค่ะ ไฟล์ส่วนตัว นี่ แล้วก็แตะมาที่วิดีโอ เห็นไหมคะ จะอยู่ที่ Screen Record ค่ะ Screen Recording นะคะ ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ที่เราเล่นเมื่อกี้
ปากกา ปากกานี่เอาไว้เขียน
อ่า นี่เลยวิธีการง่ายๆในการบันทึกหน้าจอวิดีโอ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ค่ะ ใครกำลังหาวิธีการเอาไปใช้กันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ